สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกล่องดำ Cyber The Series นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับกระบวนการหรือขั้นตอนที่ควรทำก่อนเริ่มทำการแฮกนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่2นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้อธิบายการ recon ไปนะผมแล้วก็เครื่องมือต่างๆ ส่วนคลิปนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนลำดับต่อไปนั่นก็คือการ scanning นะครับผมการ scanning เนี่ยเป็นการหาช่องโหว่ของระบบซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันหรือไม่ก็ service ต่างๆนะครับผมที่เป้าหมายเนี่ยกำลังใช้งานอยู่นะครับ ส่วนจุดประสงค์ขั้นตอนของการ scanning หรือ port scanning นะผมเราจะหาคำตอบที่ใช้ในการตอบคำถามเบื้องต้นทั้งหมดอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือคำถามแรกเลยเนี่ยคือเป้าหมายเนี่ยใช้ operating system อะไรอยู่ อาจจะเป็น Windows OS Mac OS Linux Android หรือไม่ก็ Apple OS นะครับ ส่วนคำถามที่2นี่ก็คือเป้าหมายเนี่ยมีพอร์ตอะไรที่เปิดหรือปิดอยู่บ้าง หรือพอร์ตไหนเนี่ยถูกตั้งค่าฟิลเตอร์ไว้นะครับผม ส่วนคำถามสุดท้ายนั่นก็คือ service อะไรบ้างเนี่ยที่เป้าหมายกำลังใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเราหาคำตอบให้กับทั้ง 3 คำถามนี้ได้เนี่ย มันทำให้เราสามารถสร้างรายการหรือ list รายการที่เกี่ยวกับช่องโหว่ที่เราค้นพบจากเป้าหมายนั้นได้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการศึกษามันเซตลำดับความสำคัญขั้นตอนต่างๆ ที่ใช้ในการเจาะระบบโดยใช้ช่องโหว่นั้นๆนะครับผม ถ้ามีคนถามว่าทำไมเราต้อง list รายการช่องโหว่ที่เราค้นพบเนี่ยทำไมเราไม่ลุยขั้นต่อไปกันเลยเนี่ยคำตอบก็คือแต่ละช่องโหว่หรือจุดอ่อนของระบบนั้นมีความแตกต่างกันนะครับผม เพราะว่าบางช่องโหว่เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราได้ไม่เยอะผมแล้วก็ไม่คุ้มค่าเมื่อเวลาเราทำการโจมตีหรือเจาะระบบเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนบางช่องโหว่นั้นนะครับผมมันเปิดโอกาสให้เราเจาะระบบเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่เราสามารถเข้าควบคุมทั้งระบบแทบจะ 100%นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของแต่ละช่องโหว่ที่เราได้ทำการค้นพบนะครับผม แม้ว่าขั้นตอน port scanning เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่2นะผม แต่เราก็ยังต้องมีการวางแผนการจัดลำดับขั้นตอนความสำคัญของแต่ละช่องโหว่นะครับผม แล้วก็โอกาสความสำเร็จก่อนที่เราจะเริ่มโจมตีหรือเจาะระบบนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีผลกระทบตามมาหมดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะผมที่สำคัญเลยเนี่ยขั้นตอนนี้เนี่ยคือเราควรจะต้องรู้จักกับ virtual port หรือ application port นะครับผม แล้วก็ port number ทั่วไปที่เราควรรู้จักนะครับผมก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะโชว์ให้ดูคร่าวๆนะครับผมสำหรับใครนะผมที่ยังไม่รู้จัก virtual port นะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมพอร์ตพวกนี้นะผมสำคัญมากนะครับมันจะเป็นตัวบอก service ต่างๆ ที่เป้าหมายกำลังใช้งานอยู่นะผมถ้าใครเนี่ยตั้งใจจะมาทางสายงานทางด้านไซเบอร์หรือ Network นะครับผม virtual port เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องควรรู้เลยนะครับผม ส่วนเครื่องมือที่นิยมใช้ในการ scanning นะผมก็ได้แก่ Nmap นะผม อันนี้เนี่ยเป็น tool ที่ได้รับความนิยมมากๆนะผม แล้วก็เป็น tool ที่มือใหม่เนี่ยควรเรียนรู้ที่จะใช้งานนะผม ส่วนใครเนี่ยที่อยากรู้เรื่องการใช้งาน Nmap คร่าวๆนะผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่าในคลิปเนี่ยผมจะสอนการใช้งาน Nmap เบื้องต้นไว้ผม แล้วก็ยังได้สาธิตการนำไปใช้จริงโดยยกตัวอย่างเช่น การนำ FTP Protocol เข้ามาใช้ด้วยนะครับผม หลังจากที่เราเนี่ยใช้ Nmap ในการสแกนเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเครื่องมือหรือ tool ตัวอื่นที่น่าสนใจก็ได้แก่ Nessus นะผม OpenVAS Nexpose แล้วก็ Burp Suite นะครับผม หรือไม่ก็ tool ที่ง่ายๆนะครับผม นั่นก็คือคำสั่ง ping นะผม หรือการ ping sweep นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าคำสั่ง ping หรือการ ping sweep เนี่ยทำไมมันมาอยู่ในขั้นตอนport scanning หรือขั้นตอน scanning นะครับผม ถ้าเข้าใจจุดประสงค์ของการทำงานของคำสั่ง ping แล้วก็ผลลัพธ์หรือข้อมูลที่ได้กลับมาเนี่ย คุณจะไม่สงสัยเลยนะครับผมว่าทำไมเนี่ย ping เนี่ยถูกจัดอยู่ในขั้นตอน scanning นะครับ โอเคครับผมสำหรับขั้นตอน scanning หรือ port scanning เนี่ยผมขอจบไว้เท่านี้นะครับผมคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการ exploitation นะครับผมซึ่งจะเป็นขั้นตอนตอนต่อไปหลังจากเราทำการ scanning เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของช่องกล่องดำ Cyber The Series เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ